ค่ะนะคะ สวัสดีเด้อจ้านะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เนาะ มื้อนี้สิมาเว้าอาการ อาการที่ไม่เรียกว่าป่วยดีกว่าเนาะ อาการที่กิ๊บบ่สำบายนะคะ สิมาเว้าให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆคนฟัง แล้วก็ ที่สำคัญเนาะ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ก็บ่มีผู้ใดอยากอยากสิป่วย อยากสิบ่สำบายดอกเนาะพี่น้องเนาะค่ะก็มีหลายๆคนถามเข้ามาเนาะว่า เป็นอีหยังดีขึ้นแล้วไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ อาการ ก็คือว่า <coughs> ก็อาจจะเป็นการเตือนเนาะเป็นการเตือนเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างต่างแดนต่างประเทศนะคะเนาะว่า อัน ดูแลเจ้าของให้ได้หลายฮักเจ้าของให้ได้หลายนะคะ เฮาบ่ฮู้ว่ามื้อใดเฮาสิ เฮาสิบ่สบายมื้อใดเฮาสิป่วยนะคะ พี่อยู่ไสจ้า พี่อยู่เยอรมันค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สาวซ่าเมืองอุดรหืม <laughs> ใช่อันสาวอำเภอสางค่อม สาวซ่าเมืองอุดรนี่สาวอำเภออันสาวอำเภอสางค่อมกับ อัน Gibsy สาวอำเภอเพ็ญนะคะบ่ไกลกันปานใดนะจ๊ะรู้จักกันโดนแล้ว แต่ว่าพอได้บอกกันไปมื้อนี้สิเว้าสิมาเว้าอาการให้ฟัง กลับไปแล้วบ่จ้า กลับมาเยอรมันแล้วนะคะ กลับมาเยอรมันได้อุ้ยกลับมาเยอรมันได้เดือนกว่าแล้วเด้สองเดือนแล้วเด้นะคะ ก็คือพอกลับมาปุ๊บก็ บ่สบาย บ่สบายนี่ หมอไม่ได้ confirm นะคะ หมอยังหาสาเหตุบ่พ้อ แต่ เอาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเอิ้นว่า อัน ความเสี่ยงสูงเนาะเอิ้นว่าความเสี่ยงสูงก็แล้วกัน เพราะว่าตรวจหาสาเหตุสองรอบแล้วบ่พ้อ ก็เลยแต่ว่าสิ่งที่มันสิ่งที่มันยังแปลกๆอยู่นี่ก็คือมีความดัน แล้วก็ คอเลสเตอรอลนะคะ คอเลสเตอรอลนี่ก็คือไขมันในเส้นเลือดเนาะไขมันสูงนะคะ อืมแล้วก็ ที่หมอบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเกิดจากความเครียดคิดหลายนะคะที่เฮ็ดที่เฮ็ดให้ ที่เฮ็ดให้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ อาการที่กิ๊บเป็นนะคะ คือ มันมีอาการเจ็บหัวใจ เจ็บข้างนี่ล่ะ ข้างเนี่ย ข้าง ข้างหัวใจเนี่ย ข้างซ้ายเนี่ยนะคะ เจ็บหัวใจแป๊บๆนะคะ ตอนเริ่มแรกนะ แต่ว่าเฮากะบ่ได้ บ่ได้ อ่า บ่ได้คิดอิหยังหลายนะคะ เพราะว่ามัน มัน มันก็เคยเป็นแป๊บ เฮาก็คิดว่าจะเป็น เฮาเป็น เฮาเป็น อ่าน กิ๊บเป็นหมอนวดเนาะ เฮาก็คิดว่าแต่เฮาเป็นเส้น เส้นแถวนี้มันปวดร้าวซื่อๆค่ะ ก็บ่ได้คิดอิหยังหลาย มันก็แป๊บๆขึ้นมา มันแป๊บหนักๆนะคะ แป๊บหลายๆจนว่าแบบจี๊ดเลยแหละ จี๊ดแบบคือ คือ คือ คือเอาเข็มมาแทงหัวใจนะคะ พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็มีอาการหนาว หนาวแบบใส่เสื้อแขนยาวจั่งซี้ล่ะ คือปกติกิ๊บก็มักใส่เสื้อแขนยาว กิ๊บก็ใส่เสื้อแขนยาวอยู่แล้ว บ่ว่าจะอยู่เยอรมัน บ่ว่าจะอยู่เมืองไทยนะคะ กิ๊บก็มักใส่เสื้อแขนยาว เพราะว่า เพราะว่าเจ้าของเป็น เป็นอาการที่แบบว่ารู้สึกหนาวหนาวเย็นแสบๆช่วงนี้นะคะ ก็เลยใส่เสื้อแขนยาว แล้วว่าที่นี่อาการก็คือเจ็บหัวใจแล้วเนาะ มื้อนั้นแล้วก็อาทิตย์นั้นสามีก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เป็นยังบุญยังคุณเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อาการเจ็บหัวใจคือมันจี๊ด มันจี๊ดเข่า จี๊ดเข่า จี๊ดเข่า แล้วก็จี๊ดนำๆให้พี่น้องนะคะ จี๊ดแบบจี๊ดนำๆนะคะ แทง แทง แทงนะคะ หลังจากนั้นก็คือมื้อนั้นก็ยกเลิกลูกค้า บ่ได้เฮ็ดงานนะคะ บ่ได้เฮ็ดงานก็มานั่ง นั่งเล่นอยู่ห้อง ห้องรับแขก นั่งอยู่โซฟา แล้วก็บ่ พอ พอบ่โดนเติบก็หนาวสั่นนะคะ หนาวสั่นแล้วก็น็อก น็อกเลยค่ะ น็อกแบบบ่รู้สติเลยไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ น็อก น็อกอีหลีนะคะ คือขนาดสามีเนี่ยพาไปฮอดโรงพยาบาลแล้วก็ยังบ่ทันรู้สึกโตนะคะ บ่แม่นว่าเป็นวินเป็นสารบาดเป็นอิหยังเด้พี่น้อง คันเป็นวินเป็นสารบาดก็คือเฉพาะรู้สึกโตอยู่นะคะ คือมันน็อกไปเลยนะคะ อาการที่กิ๊บเป็นนะคะ น็อกไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมง กะที่จริงแฟนก็สิโทรหาอันรถบ้านเฮาเอิ้นอิหยังวะ ปอเต็กตึง เอิ้นรถโรงพยาบาลมารับ บาดที่นี่ คันสิเอิ้นรถโรงพยาบาลเนี่ย คือเคยมีประสบการณ์แล้ว คือแฟนเคยมีประสบการณ์แล้วว่า ถ้ารอรถรถโรงพยาบาลเนี่ยรอประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง แฟนก็เลยพา แฟนก็เลยหอบ <laughs> แฟนก็เลยหอบลงไปพาไปหาโรงพยาบาลเลยนะคะ ค่ะกับ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็จั่งฟื้นนะคะ ฟื้นก็อยู่โรงพยาบาลแล้วก็บ่รู้สึกตัวอิหยังบ่รู้อิหยังค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ พอมาฟังผลตรวจจากหมอ ก็คือทุกอย่างมันก็ปกติถ้ามันก็บ่แม่นปกติหรอก ที่มันแปลกๆมากก็คือความดันแอบสูงนิดนึง แต่ยิ่งกว่าไขมันในเส้นเลือดกิบสูงนะคะ กิบเคยมีประวัติที่ไปหาหมอแล้ว แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดนะคะ คือคอเลสเตอรอลเนี่ย มันสูงถึง สองร้อยเก้าสิบห้า คือไขมันในเส้นเลือดถ้าเกิดสูงขนาดนี้นะคะ สองร้อย สามร้อย เนี่ยก็คือต้องรับยาแล้ว แต่ว่าในความคิดของกิบตอนนั้นก็คือประมาณ สามสี่ ปีย้อนหลังนะคะ เคยตรวจพ้อเทื่อนึง กิบว่า <coughs> ไขมัน ก็มองเบิ่งเบิ่งเจ้าของว่าไขมันหม่องใดวะ คือด้วยความที่เราไม่รู้จักโรคนี้นะคะ คอเลสเตอรอลสูงเนี่ย คือคือไขมันในเส้นเลือดเนี่ย ไขมันอุดตันเนี่ย โดยที่เฮาฮู้ว่าเฮาบ่โดยมีความคิดมาตลอดว่าคนที่เป็นโรคนี้ได้ ก็คือคนอ้วนนะคะ ไขมันอุดตันเนี่ย มันที่จริงในความเป็นจริงแล้วมันบ่แม่นมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกทุกคนนะคะ คนจ่อยก็เกิดได้ จ่อยกว่านี้ก็เกิดได้นะคะ กิบเคยตรวจพ้อเทื่อหนึ่งมันมันขึ้นสูง สองร้อยเก้าสิบห้า หมอถามว่าหมอที่เยอรมันนะคะ หมอถามว่าจะกินยาบ่คือถ้ากินยาก็ต้องกินไปเรื่อยๆ กิบก็เลยบอกหมอว่าตอนนั้นนะคะ กิบก็เลยบอกหมอว่า ฉันยังบ่ทันได้พร้อม เพราะว่า คิดว่าหมอตรวจผิด <laughs> นะคะ เออ แต่ว่าหลังจากนั้นหมอนัดตรวจใหม่ คือค่ามันก็ค่าปกตินะคะ อืม ค่ามันก็ค่ามันก็ลดลงมาเหลือปกตินะคะ หลังจากนั้นก็บ่ได้คิดอิหยังหลายนะคะ จนมาสามอาทิตย์ที่แล้ว สามสี่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ กลับมาจากเมืองไทยกะ มัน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 กะด้วยความที่กิบกลับมาจากเมืองไทยใหม่กิบก็เฮ็ดงานหลายพร้อม เครียด เครียดคิดหลายนั่นโน่นนี่นะคะ ทั้งทั้งหลายอย่างนะคะ เครียด แล้วก็เฮ็ดงานหลาย แล้วก็พักผ่อนน้อย แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ มันก็เลยเกิดภาวะนี้อาการนี้ขึ้นมานะคะ ตรวจรอบแรก ความดันก็ยังสูง สูงแต่ว่าไม่ได้สูงมากเท่ากับที่จะต้องรับยานะคะ เพราะว่าหมอยังถามมาอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับนะคะ ถ้าเกิดมันสูงมากจนที่ต้องรับเนี่ยก็คือหมอก็ต้องบอกว่าต้องต้องต้องกินยานะคะ เออ เพราะว่าเราบัดทีนี้เฮาก็ยังคิดว่าเออฉันก็บ่ทันได้ยังไม่ได้สี่สิบนะคะอันยังบ่ได้เฒ่าหลาย ยังคิดว่าเจ้าของยังบ่ได้เป็นความดันสูงนะคะ แล้วก็ค่าคอเลสเตอรอลนะคะ อ่า ไขมันในเส้นเลือดกิบมันก็ขึ้น จากครั้งก่อนนู่น สามสี่ ปีที่แล้ว ตรวจพ้อ สองร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้อ่ามือที่ไปมือที่นอกรอบมือแรกนะคะ อ่าความดันขึ้นสูง ไขมันก็ขึ้นสูงนะคะ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดมันก็สูง แต่ว่ามันยังไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็บวกกับการที่เจ้าของเนี่ยบ่มักบ่มักเลยล่ะ คือคือเกิดมาบ่เคยนอนโรงพยาบาลอยู่ประเทศไทย อยู่เมืองไทยบ่เคยนอนโรงพยาบาล เคยป่วยอยู่เทื่อนึงเป็นกระเพาะ หมอจะให้นอนโรงพยาบาล เข้าน้ำเกลือบอกว่าฉันเศร้าแล้ว <laughs> คือเป็นเป็นเป็นอีเป็นทุกๆคนบ่มักกันล่ะ อืมว่าล่ะบ่มีผู้ใดอยากเป็นนะคะ แล้วก็มามื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ กิฟก็ไปหาหมอ เพื่อตรวจซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ตรวจซ้ำอีกรอบนึง แล้วก็มื้อวันจันทร์มื้อวานนี้นะคะ ก็ไปฟังผลเนาะ มันก็ความดันมันก็ยังยังเกินเกณฑ์ปกติ แต่ว่ามันเกินบ่หลาย มันลดจากจากที่มือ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 นอกน่ะ มันลดลงมา แล้วก็ไขมันมันก็ลดลงมานะคะ ก็คือมันเหมือนมันมันคือจังว่า ทุกอย่างมันลดลงมาโดยที่เราบ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่ได้กินยาจากหมอจั่งซี้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแต่ว่าค่าความดันแล้วก็ค่าไขมันในเส้นเลือดมันก็ยังสูงกว่าเกณฑ์นะคะ นั่นล่ะที่ไปฟังผลมือมือมื้อวานนี้นะคะ ก็คือผลออกมาแล้วว่า อาการของเธอเนี่ย มันยังหาโรคที่ชัดเจนบ่ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันมีมันมีมันเกิดขึ้นที่ที่ตรวจพ้อเนี่ยคือความดันสูง สูงก็คือในสูงในที่นี้ก็คือบ่สูงกว่ามื้อนั้นลดลงมาแต่ว่าสูงกว่าค่าปกตินะคะ แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดนะคะ ไขมันอุดตันคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยนะคะ มันก็ลดลงมานิดนึงนะคะ อืม แต่ถามว่ารวมๆแล้ว มือมือมือวานนี่ก็กลับมาจากหาหมอแล้วก็มาอ่านว่า อันเป็นอีหยังมันคือเกิดความดันเกิดไขมันในเส้นเลือด มันเกิดจากความเครียดสะสม ฉันว่าก็มาคิดว่า เอ้า กูเครียดอีหยังวะก็แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าคำว่าเครียดเนี่ย มันก็คือความคิด คิดหลาย นอนบ่หลับ กิน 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 กินบ่แซ่บคือคือตะกี้จั่งซี้ประมาณนั้นคิดหลายนะคะมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดภาวะนี่ความอันดับแรกมันก็อ่าไขมันก่อนนะคะไขมันอุดตันในเส้นเลือดคอเลสเตอรอลสูงแล้วมันก็สิตามมาความดันสูงนะคะแล้วเป็นอย่างกิ๊บเคยบอกว่าอันที่กิ๊บโพสต์ไปก่อนหน้านี้ว่าอันบ่อยากรับมรดกนะคะบ่อยากรับมรดกจากแม่จากป้า <laughs> คือป้ากับแม่เป็นความดันแล้วก็ป้าก็เป็นเบาหวานหลังจากนั้นต่อมาอันนี้คือของป้าเนาะป้าเป็นความดันเป็นเบาหวานต่อมาเป็นโรคไตนะคะ
Ja, ja.
คือมันต่อต่อต่อกันไปโรคโรคสามอย่างสามโรคสี่โรคเนี่ยคือมันจะเกิดอันนี้ก่อนแล้วมันก็ตามมาแล้วมันก็ตามอันนี้มาเออก็เลยบอกว่าบ่อยากรับมรดกนะคะมันก็เลยเป็นประมาณนี้อันอันที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะก็เลยก็เลยว่ามันยังบ่ได้ถึงเวลานะคะก็เออ
Hab ich nicht ausgepackt.
ก็บ่คิดบ่คิดว่าเจ้าของด้วยความที่เจ้าของนี่เป็นคนเข้มแข็งเข้มแข็งมากๆเลยนะคะเข้มแข็งหลายเข้มแข็งคักบ่คิดว่าสิมามาเจอสิมาเป็นจั่งซี้นะคะคือแล้วแล้วที่มันเศร้าใจที่สุดนะคะก็คือเฮาอยู่อันเฮาอยู่ต่างประเทศนะคะอยู่ไกลไกลพี่ไกลน้องไกลพ่อไกลแม่นะคะแล้วเรา
Kaputt oder was? Mit Unterhose, ui.
แล้วแล้วเราบ่สำบายเนาะก็คือว่าก็บ่มีอยากมันมันทุกคนน่ะก็บ่ก็บ่มีผู้ใดอยากสิมามาป่วยมามาหยังอยู่อยู่อยู่ต่างต่างประเทศดอกนะคะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องนั่นเนาะ ปกติเป็นบ่มันเป็นคนให้ง่ายเดะ แต่ว่าอันนี้มันมันมันบ่แม่นน้อยใจอิหยังดอก เพราะว่า หลังจากที่บ่สบายพ่อแม่รู้ข่าวเพิ่นก็ส่งข้อความหาทั้งโทรหา ต่อบ่ได้ดอก มื้อหน้า มื้อหน้าจั่งมาเว้าใหม่เนาะ เนาะ นั่นล่ะ ก็ให้ทุกทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดี รักเจ้าของให้หลายหลายเนาะ แฮ่งยังอยู่ อั่น ยังอยู่ต่างประเทศเนาะ เวลาเป็นอิหยังมานี่บ่มีผู้ใดเบิ่งเรานะคะ ก็มันก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเนาะ นั่นล่ะ มื้อนี้ข้อยข้อยว่าข้อยข้อยพร้อมที่สิมาเว้าสู่ มาแชร์ประสบการณ์ ข้อยพร้อมคักนะคะ ข้อยว่าข้อยพร้อมคักข้อยสิบ่ไห้ แต่ว่ามัน มันก็อดบ่ได้นะ อืม นั่นล่ะ ครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของทุกทุกคนเด้อ อยู่ต่างประเทศนะคะ ดูแลเจ้าของให้มันดี รักเจ้าของให้หลายหลาย เรา เราให้ความสุขเจ้าของแล้วเราค่อยแบ่งเผื่อให้คนอื่นเด้อพี่น้อง แต่ที่ผ่านมากิ๊บบ่ได้นั่นเจ้าของ
Was ist? Hä?
นี่ คิดว่าเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดเจ้าของจั่งใดก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้ทางบ้านเนาะมีความสุขแค่นั้นก็พอ ที่ผ่านมาคิดว่าจั่งซี้นะคะ แต่ว่ามันบ่แม่นนะ ที่มันจะจะอยู่ได้โดนโดนแล้วก็ยืดยาวก็คือเราก็ต้องแข็งแรงนะคะ ถ้าเราแข็งแรงแล้วเราก็สิส่งต่อความสุขให้คนอื่นได้หลายหลายคนนะคะ ค่ะ อยากสิเว้าหลายกว่านี้แต่ว่ามื้อนี้บ่ไหวนะคะ มื้อหน้าค่อยมาเว้ากันใหม่เนาะ อืม ตั้งใจบักคักเลยมื้อนี้ตั้งใจสิมาเว้าสู่ฟังเพื่อให้เป็น ความรู้ เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ เพื่อให้เป็นอิหยังหลายๆอย่างสำหรับสาวไทยสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศบ่ว่าประเทศใดก็ช่างนะคะ อืม <coughs> เอาล่ะนะคะ มาฟังเบิ่งคอมเมนต์เนี่ย ตอนเยอรมันบ่ตกแล้วนะคะตั้งแต่กิบกลับมาจากเมืองไทยก็ประมาณเกือบสิ้นเดือนมกราก็บ่เห็นหิมะแล้วแถบแถบเมืองกิบนะ บ่มีนะคะ ถามว่าต่อจากนี้สิเฮ็ดจั่งใดต่อจากนี้ กิบยังบ่ทันได้รับยาจากหมอเพราะว่า มันยังบ่ทันได้ถึงเกณฑ์ที่หมอต้องบังคับนะคะหมอยังถามความสมัครใจของเราอยู่ว่าเราสิกินยาบ่ นะคะ กินยานี่ก็คือกินยาความดันแล้วก็กินยาลดไขมันในเส้นเลือด นะคะ กิบก็ยังบอกหมออยู่ว่าฉัน ยังบ่ได้กินเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยตรวจเจอแล้ว แต่ว่าเราก็บ่กินแล้วเราก็กลับไปตรวจอีกทีนึงค่ามันก็คือปกติ นะคะ มันอาจจะเกิดจากความเครียดคิดหลาย แล้วก็การกินของเรา นะคะรวมทั้งแอลกอฮอล์สูบยาอย่างสิกิบกับสูบยาเนาะนะคะ ก็ อืม นั่นล่ะ แต่ว่าในในความโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ คือสามี มื้อนั้นถ้าเกิดว่า อยู่บ้านผู้เดียว นะคะ ถ้ามื้อนั้นอยู่บ้านผู้เดียว ก็คือสิบ่ยังนะคะก็คือสิเหลือแต่ชื่อ Gibsy นางสาวส่านะคะ บังเอิญว่าอาทิตย์นั้น สามีก็หยุดงานแล้วก็อยู่บ้านนำกันนะคะ อืมในความโชคดีของเราที่ยังบ่ได้ถึงเวลา ตายว่าซั่นเถาะนะคะสามีก็อยู่บ้าน มีคนเห็น นะคะก็ได้พา ส่งโรงพยาบาลทันถ้าเกิดอยู่ผู้เดียว ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ อืม เพราะฉะนั้น บ่รู้อะที่ผ่านมาเราก็คิดว่าเราเราดูแลเจ้าของดีเดะ เราดูแลเจ้าของดีอันไหนดีเราก็ หามากินมาใช้ อืม นั่นล่ะ เนาะ บ่คิดว่ามัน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 สิ มันสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเจ้าของเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ดูแลเจ้าของ ดีแล้วแต่ว่ามันยังดีบ่พอ นะคะแล้วก็ด้วยความที่มันมันมันหลายอย่างนะคะก็กับ บ่รู้ <laughs> บ่รู้ข้อยสิเว้าจั่งใดต่อนะคะ เพราะว่าก็บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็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 สู้ มื้อนี้ข้อยบ่เคยอยากให้ก็บ่เคยบ่เคยมาสิมามาให้ให้คนเห็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันมันอดบ่ได้เพราะพอพอเว้าขึ้นมาแล้วเฮาเฮามาสำบายเฮาบ่มาเฮามาป่วยอยู่ต่างประเทศคนเดียวจั่งซี้ถึงเราสิมีผัวมีสามีก็ช่าง แต่ว่ามันก็บ่คือพ่อแม่พี่น้องอะนะคะ มันก็เลยอดบ่ได้ประมาณนี้นะคะ อืม นั่นล่ะ มื้อนี้ มื้อวมื้อวานนี้ไปฟังผลแล้ว ค่ามันก็ยังสูงอยู่นิดนึง ก็คือค่าไขมันเนี่ยมันเกินสองร้อยนะคะ แต่ว่าก็สองร้อยหน่อยๆนะคะ คือค่าปกติมันบ่มันก็อยู่ที่ร้อยร้อยหน่อยๆนะคะร้อยกว่าๆมันบ่บ่พอสิฮอดร้อยเก้าสิบสองร้อยปานนี้นะคะ แต่ครั้งแรกที่ตรวจเจอนั่นคือสองร้อยเก้าสิบห้านะคะ ไขมันในเส้นเลือด แล้วถ้าเกิดมีไขมันในเส้นเลือด เป็นโรคไขมันในเส้นเลือด มันสามารถเกิดได้กับทุกๆคนนะคะ มันบ่แม่นว่าไขมันในเส้นเลือดไขมันอุดตันเนี่ย มันสิเกิดกับคนอ้วนเดะ เฮาคิดอย่างซั้นมาตลอดว่าไขมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งหุ่นเบิ่งอิหยังเนี่ย ฉันมีแต่กะ ฉันมีแต่แต่แต่กล้ามเนื้อ ไขมันมาแต่ไส แต่เฮาบ่รู้ว่าในเส้นเลือดเฮาน่ะมันมันมีหยังแหน่นะ แล้วมันก็เกิดขึ้นนะ เนาะ จากที่ จากตัวเฮาเองนี่ล่ะ ที่ที่มันเกิดมันก็เกิดจากตัวเฮาเองนะคะ เฮาเฮาเฮาเฮ็ดตัวเฮาเองนะคะ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ จัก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 ข้อยสิเว้าหยังแล้วล่ะข้อยมาเว้าสู่ฟังซื่อๆข้อยมาบอกซื่อๆข้อยข้อยพยายามทำใจแล้วข้อยตั้งใจหลายมื้อแล้วข้อยสิมาเว้าข้อยสิมาเว้าตั้งแต่ก่อนก่อนที่มันสิก่อนที่ข้อยสิไปตรวจรอบสองแต่ว่าข้อยคิดว่าข้อยเว้าบ่ได้ เพราะว่าคันเว้าข้อยก็ไห้แล้วข้อยก็บ่อยากให้ผู้ใดเห็นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยคิดว่าเจ้าของเข้มแข็งพอ แต่ก็สิมาเว้า แต่ว่ามันก็อดบ่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่อยู่สิ่งสิ่งที่สิ่งที่สิมัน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 บั่นทอนก็คือเราเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอยู่ไกลพี่ไกลน้องไกลพ่อไกลแม่แล้วเรามาเป็นจั่งซี้น่ะ มันมันบ่น่าสิเป็นนะคะสำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่อยว่ากันใหม่ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ